สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าศาลจังหวัดเชียงรายครับ อัปเดตข้อมูลหน่อยครับ ได้รับการร้องเรียนมาจากท่านผู้ชมหลายท่านนะครับว่า เวลาเขาไปประกันชีวิตเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปประกันชีวิตเขาก็โฆษณากันช้างไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ต้องตอบคำถามเรื่องสุขภาพ โทรเลย023คนนี้นั่นนี้นั่นนั่นนั่นนิ่งนิ่งน้องน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เสร็จพอประกันชีวิตไปแล้ว ต่อมาเกิดตาย เกิดมีอุบัติเหตุตายหรือเกิดตายเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้แหละ ปรากฏว่าพอเขาตรวจสอบประวัติการรักษา พบว่า ผู้เอาประกัน ป่วยเป็นมะเร็งบ้าง ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงบ้าง ป่วยเป็นโรคไตบ้าง ต้องฟอกไตบ้าง ป่วยนู่นป่วยเป็นโรคหัวใจบ้างอะไรต่างเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ยกรมธรรม์นี้เป็นโมฆียะ เพราะนั้นบอกล้างโมฆียกรรม ให้กลายเป็นโมฆะแล้วเขาก็ไม่จ่ายเงินประกัน และต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่า ต่อไปนี้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราเนี่ย ถ้าใครจะประกันชีวิตให้ลูกให้หลานนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ต้องตอบคำถามเรื่องสุขภาพ ถึงแม้ว่า ไม่ต้องตรวจสุขภาพ แต่เรายังมีหน้าที่ต้องบอกนะครับ ว่าเรามีโรคประจำตัวเป็นโรคอะไร เป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคความดันโลหิตสูง เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคอะไรต่างๆต้องบอกเขาด้วย เพราะว่าถ้าเขารู้เขาจะไปรับประกัน ถ้าเขารับประกันเขาจะเรียกเบี้ยสูงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่บอกเขาเขาเก็บเบี้ยปกติ พอเราตายเขาไม่จ่ายครับ แล้วก็เดือดร้อนอย่างนี้แหละครับ แล้วก็โอ้ย ร้องเรียนกันมาเยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ บอกกันต่อๆด้วยนะครับว่า ไม่ต้องตอบปัญหาเรื่องสุขภาพ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ แต่ยังต้องบอกเรื่องสุขภาพด้วยครับว่าเป็นอะไรโรคประจำตัวคืออะไร ไม่งั้นกลายเป็นโมฆียกรรม พี่แกบอกล้างกลายเป็นโมฆะอดได้เงินประกันเลยครับ